ยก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 ได้บ่ได้บ่ได้บ่ โอ้ย
กดโยดเลย
ปาดโทปาดโท สุดยอดเลยค่ะ
มาแล้ว
จังไหนไปจังไหนไปจังไหน
โอ้
โอ้ยพูน่ะค่ะ
โยดอีกแล้ว
จนสะดุ้งโยดจ้ะเอาอีกเอาอีกเอาอีก กราบสวัสดี FC นุชโกชาแนลจ้า ตอนนี้เราอยู่ นานมอง ระบายน้ำด้วยจ้ะ นี่ค่ะอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยสะทดอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะน้ำไหลแห้งแห้งจ้ะ พูนค่ะ มองระบายน้ำออกมาค่ะ
โอ้น่ะกลโยดเลย
โอ้ยไงถ่ายคลิปบ่ทันพี่น้องจ๋าค่ะเมืองตันหนาอ่างเนาะค่ะ น้องเปิดเพิ่นยกสะดุ้งขึ้นค่ะเมื่อกี้นี่ค่ะ
น้ำแห้งๆเนาะ
น้ำไหลแห้งๆจ้ะจอบเอาปลา ขาบท้องหรือปลากระแตบจ้ะปลากระจกก็ได้ค่ะ
ตัวติดก้นโยด
อ๋อ หาอยู่หากินเนาะค่ะตามฤดูกาลจ้ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเอาปลาเนาะจ้ะ เราใส่กับคูตักเลยเด้ค่ะ
เปอร์ เออ จับคือมือเลยฮะ
ค่ะรุ่นกับน้องเพิ่นค่ะ ได้บ่น้อนี่เป้าหมายเพิ่นอยู่หมองนี้จ้ะ
เอา
กะคูแล้วก็อยู่ไกลซะละ
ถ้าไปเบิ่งตอน
เดี๋ยวพา FC มองช็อตเด็ดเนาะจ้ะ มองนี้แล้วค่ะมองปลากระโดดจ้ะเดี๋ยวซูมให้มึง เห็นบ่ค่ะปลากระโดด
เป็นถังเลยบอกหัน
โอ้ปลากระโดดบักคักเลยค่ะ มันยกแล้วยกแล้วยกแล้วทันบ่ทันบ่โอ้ย
คนโยนเลย
คนโยนเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะจ้ะ
ได้ไหน
มีหลายอยู่บอกก่อนพอ
บิงเหรอ
แมน
โต
ตอนนี้มาอยู่ไม่อยากสอดเห็น
โต โอ้ให้โตสอดไหม
ได้อีกบ่ได้อีกบ่โอ้
โอ้ กดโยนอีกแล้ว
ยพุ่นน่ะค่ะ
นะ
พี่ลึกพี่ล่ำแล้วจ้ะ
กดโยนอีกแล้ว
ปาดปาดปาด น้ำไหลแห้งจ้ะพี่น้องค่ะบ่กล้าข้ามไปจ้ะ ยานพัดไปกับน้ำไหมค่ะ น้องเพิ่นสิยกอีกแล้วค่ะยกอีกแล้วยกอีกแล้วไปจังไหนไปจังไหน โอ้ย หากินหมานค่ะจ้ะ เอาไปทอดกินกับตำมะฮุ่งนะจ้ะใส่เห็ดปลาจ้อมกระแซบจ้ะปลาขนาดนี้ ยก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 ได้บ่ได้บ่ได้บ่ โอ้ย
กดโยดเลย
ปาดโทปาดโท สุดยอดเลยค่ะ ได้แล้วก็วางจ้ะ วางแล้วก็เทค่ะ บ่ไปห้องยายนางมาขี่บ่โก
ว่าแล้วอย่าง
ไปตั้งไหนไปตั้งไหนค่ะรุ่นนี้ก่อนจ้า ได้อีกบ่
โอ้
ปาดตรงไหนพี่น้อง
โอ้ คนมาทางตัวนี้ออก ให้ปลามันถอย
ปาด เอาหลุดออกหลุดเข่าจ้ะ สะบเต็มถังหรือบ่ค้างเนี่ย ปาดแล้วคือหมานเถอะจ้ะ เอาเตรียมยกอีกแล้วค่ะ FC ค่ะ จังไหนไปจังไหน โอ้ ไล่ป่าไปลงจุดพูดละค่ะ จึงจะไปรับ ไปดักเอาอยู่ทางคุณเนาะค่ะเนาะ เมืองช็อตเด็ดอีกแล้วจ้า
เอาแต่เบิ่งวันนี้ได้ว่าเป็นไรปลามาแล้ว
จังไหนไปจังไหนไปจังไหน
โอ
โอ้้ยคุณอาค่ะ
โดนอีกแล้ว
จนสะดุ้งโยดจ้ะเอาอีกเอาอีกเอาอีก ไปจังไหนไปจังไหน โอ้ยคุณอาจ้ะ สะอ่อนแห้งจ้ะสะอ่อนแห้ง ว้าพี่น้อง รุ่นคู่สีเลยจ้ะถังสีจ้ะมันคู่สีถังสีตักเอาเลยค่ะ รุ่นถ้วยบ่อยู่แล้วค่ะต้องรุ่นถังสีเลยจ้ะ เป็นจังไหนเป็นจังไหนได้คือเก่าจ้ะ <coughs> โอ้ยเทเธอละเกลือละถังเลยค่ะ อืม พาดคุณนะค่ะ โค้งมองนี่ก็หลายหวะ บริเวณนี้ก็มีแต่ป่าเลยค่ะมองไกลๆนู่นเลยจ้ะ ป่าเต็มเลยค่ะ โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปยกยอยกสะดุ้งเนาะจ้าฝากไว้ส่ำนี้ก็เนาะจ้าจึงพบพ้อกันในคลิปหน้าด้วยจ้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ช็อตเด็ดอีกรอบถึงเด็ดอีกรอบ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ